อ๋อถ้าเต้าลมข้างหลังน้อยกว่าข้างหน้า เปอร์เซ็นต์จะได้ตัวเมียสูง แต่ว่าถ้าเต้านมข้างหลังใหญ่กว่าข้างหน้า
จะเป็นตัวผู้มากกว่า
ตัวผู้
ครับ
อันนี้คือสูตรของเราเอง
ครับผมโอ้ยไปแล้ว ไม่ใช่ก็เหมือนกับคนนั่นแหละ น้ำมูกอะไรออกอ่ะ
น้ำมูกอะไรออกใช่ไหม
ครับ มันก็จามเหมือนคนเหมือนกันแหละ
จาม
ครับ อ้าวจามเหมือนคนนะ
จามด้วยเหรออ๋อ
วัว
ยักษ์หนะยังไงตา
ขี้มูกออกมัน
ขี้มูกไหล มีอะไรติดตัวมาบ้างครับตา
ก็ น้ำเลยดิ
น้ำ
น้ำดื่มแล้วก็กับข้าว
กับข้าว
ครับผม
คือใช้ชีวิตอยู่กับวัวทั้งวันเลย
ครับผม
อ๋อ แล้วตอนเย็นเขาเอาเข้าคอกกี่โมงครับ สวัสดีครับผู้ชม วันนี้มาเยี่ยมชมความสุขบ้านๆของคุณตานะครับ ที่คุณตามีความสุขกับการเลี้ยงวัว แล้วก็เป็นสิ่งที่จะส่งต่อให้ลูกให้หลานนะผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
คุณตาชื่ออะไรครับ
ชื่อนายสว่างครับ
นายสว่าง
ครับผม
อยู่บ้านอะไรครับตา
บ้านน้องครูครับ
บ้านหนองคู
ครับผม
ตำบล
น้องไผ่ล้อม
อำเภอ
สำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ
คุณตามีอะไรในมือครับ
น้ำครับ น้ำก็หนังสติ๊กกับน้ำเอาไว้กินครับ
น้ำหนังสติ๊ก
ครับ ครับ
แล้วก็เชือกเนาะ
เชือก
แค่นี้ใช่ไหมครับอุปกรณ์เลี้ยงวัว
ครับผม ครับผม
เลี้ยงมากี่ปีแล้วตา
หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้ว ภูมิใจกับอาชีพนี้ไหมตา
ภูมิใจครับ
ช่วยบอกคำว่าภูมิใจของเราหน่อยยังไงภูมิใจไง
ก็ภูมิใจที่สุดที่มีวัวครับ
ภูมิใจที่สุดที่มีวัว โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ มันเป็นความภูมิใจใช่ไหมตา
ครับผม
มีความผูกพันไหม
มีความผูกพันกับวัวครับ
ทำไมถึงว่างั้นนะตา
ก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กครับ
อ๋อ
พ่อแม่ให้มาตั้งแต่เด็กก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ
ครับผมมีชื่อทุกตัวไหมตา
ไม่เคยตั้งชื่อ
ไม่เคยตั้งชื่อแต่เราสามารถที่จับได้ทุกตัวไหม
ครับผม ถ้า มัน ตอนในนั่นอะตอนเข้าคอกอะไรก็จับได้อยู่เดี๋ยวนี้เขาไม่จับหรอก
อ๋อ คือถ้าวัวอยู่ในคอกสามารถจับได้ แต่ตอนนี้วัวกำลังเดินกินอยู่ก็จับไม่ได้เนาะ
ใช่ไหม
โอเคครับผู้ชมครับ คุณตาเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
ผมหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว อะไรทำให้ตามาเลี้ยงวัวครับ
พออยู่ชาวนาก็ต้องเลี้ยงวัวนะครับ
<laughs> ผู้ชมครับ คุณตาก็บอกว่าชาวนาก็ต้องเลี้ยงวัวนะครับ คุณตามีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับ
8 ตัวครับ
8 ตัว โอ้ผู้ชมครับ วัวของตามีแต่ตัวสวยๆเลยเนาะ
อันนี้
ตัวไหนบ้างครับคุณตา นี่เหรอ
ตัวนี้ท้องเนี่ย
อันนี้เหรอ
ใช้นี้ด้วยเนี่ย
วัวอันนี้ก็สวยนะตา ผู้ชมเริ่มจากตัวแรกตัวนี้นะผู้ชมครับอันนี้ฮินดูบราซิลนะตาเนาะ ท้อง
ของ
ผสมอะไรตา
บรามัน
ผสมบรามัน ผสมพ่อพันธุ์ตัวหรือหลอด
หลอดครับ
ผสมหลอด
ครับ
โอ้เนี่ยผู้ชมครับ อันนี้คือวัวฮินดูบราซิลนะครับ ท้องผสมบรามัน ผสมหลอดนะผู้ชมครับ โอ้โห สวยเลยนะผู้ชมครับ ตัวไหนครับตา
อันนี้
ตัวนี้เป็นวัว น่าจะเป็น ชาเล่นะตาเนาะ ท้องกี่เดือนแล้วครับตาตัวนี้
จะใกล้จะคลอดแล้ว
นี่น่าจะเป็น Beefmaster นะตาเนาะ
ครับ
ผสมอะไรครับตาตัวนี้
นี่ก็ อันนั้นไอ้ ทะเล
ชาเล่ใช่ไหม
ครับผม
ตั้งแต่เลี้ยงมานี่มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมตา
ก็ วันนั้นโดนอะไรอ่ะเป็นโรคอะไรอ่ะ
โรค lumpy skin ใช่ไหม ที่คอกเป็นเยอะไหมครับ เป็นกี่ตัวครับตา
เป็น3 ตัว
3 ตัว คุณตาจับตัวนี้โชว์หน่อยดิสวยยังเลยตัวนี้เนี่ยโอ้มันตื่นผู้ชมครับมันตื่น นะผู้ชมครับ คุณตามาเลี้ยงวัวตั้งแต่กี่โมงครับนี่
ก็8 โมงเช้าอ่ะ
8 โมงเช้า
ครับ
ออกมาตั้งแต่8 โมงเช้า
ครับ
มีอะไรติดตัวมาบ้างครับตา
ก็ น้ำเลยดิ
น้ำ
น้ำดื่มแล้วก็กับข้าว
กับข้าว
ครับผม
คือใช้ชีวิตอยู่กับวัวทั้งวันเลย
ครับผม
อ๋อแล้วตอนเย็นเขาเอาเข้าคอกกี่โมงครับ
ก็ประมาณ5 โมงครับ
ประมาณ5 โมงใช่ไหม
ครับผม
นี่คือวัว
อันนี้ก็ใช่นะ
นี่ของคุณตาเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้สวยนะผู้ชมครับตัวนี้ มีตัวไหนที่คุณตาอยากจะขายบ้างไหมครับ
ไม่ขายครับยังไม่ขาย
ยังไม่ถึงเวลาขายใช่ไหม
ครับผม
อ๋อโอเคนะผู้ชมครับตัวนี้วัวกี่ปีแล้วตาเนี่ย
ไหน
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่เหรอ
ครับผม
ก็ หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วใช่ไหมครับตัวนี้ให้ลูกสวยไหมตา
ครับผม นั่นไงลูกไง
อ๋อ โอ้คุณผู้ชมครับตัวนี้ให้ลูกสวยนะผู้ชมครับเป็นวัว ผสมอะไรครับตาตัวนี้
จำไม่ได้แล้ว
<laughs> จำไม่ได้แล้ววัวเยอะนะผู้ชมครับจำไม่ได้นะครับ เนี่ยผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะผู้ชมแล้วคอกวัวคุณตาอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ตรงนี้แหละ
อยู่แถวแถวนี้ใช่ไหม
นี่ก็ใช่ทั้งสอง
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมครับคุณตาให้วัวกินอะไรบ้างครับนี่
ก็กินหญ้าธรรมดาเนี่ยครับ
หญ้า
ปล่อยกินหญ้าอย่างนี้แหละ
กับฟาง
หญ้ากับฟาง
พอวัวเข้าคอกแล้วทำไงต่อครับคุณตา
ก็เอาฟางให้วัว
เอาฟางให้วัว
เอาน้ำให้หน่อยฟางให้แค่นั้นเอง
ครับผม คิดว่าสิ่งนี้มันจะ เป็นมรดกให้ลูกให้หลานไหม
ครับผม
ทำไมคุณตาถึงว่างั้นนะครับ
อ้าวก็ตัว เลี้ยงไว้เพื่อลูกเพื่อหลานนะเนาะ
นี่เลี้ยงไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน
ครับผม
อ๋อโอเคเยี่ยมเลยนะผู้ชมครับ เราคิดว่าเราจะถึงวันจุดที่เราจะเลิกเลี้ยงไหม
ก็ ถ้าไม่เลี้ยงก็ลูกหลานจะเลี้ยงต่อแหละ
อ๋อแล้วเราคิดว่าเราจะเลิกเลี้ยงตอนไหนครับคุณตา
ก็ยังมีแรงอยู่ก็ยังพอไหวกับเลี้ยงไปเรื่อยๆครับครับ
ยังพอเดินไล่มันได้ใช่ไหม โอเคครับผู้ชมครับ
โน่นไปละ
ตอนนี้วัวก็จะไปถนนแล้วผู้ชม
วิ่งไปตรงไหนละ
คุณตาต้องไปไล่มาใช่ไหม
ไป ไปไป ไป
เนี่ยผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับบ้านๆเลยผู้ชมครับคุณตาก็เลี้ยงวัวนะครับ คุณตาไม่ได้ขายนะผู้ชมครับเพราะว่ายังไม่ถึงระยะเวลาของการขาย เนี่ยผู้ชมครับเป็นบรรยากาศบ้านๆจริงๆ คุณตาครับคุณตามีวิธีการเลือกแม่พันธุ์ไหม
ไม่เคยเลือกครับ
ไม่เคยเลือก อ่ะตัวเมียก็เลี้ยงเลย <laughs> โอเคผู้ชมครับแล้วคุณตาครับเวลาวัวไม่สบายเนี่ยคุณตามีวิธีการสังเกตไหม
ก็กรอกยาธรรมดาแหละ
ไม่วิธีการสังเกตว่าวัวไม่สบายมันมีลักษณะยังไง
ซึมเลยสิ
อาการของมัน
อาการมันก็ซึมไม่ค่อยกินหญ้า
ซึม ไม่ค่อยกินหญ้า
ครับผม
แล้วยังไงต่ออีกครับคุณตา
ช่วยหายาให้
หายามาให้ ถ้าวัวเป็นไข้เนี่ยคุณตาดูตรงไหนได้บ้างครับ
มันใช่กับเหมือนกับคนนั่นแหละ น้ำมูกอะไรออกอ่ะ
น้ำมูกอะไรออกใช่ไหม
ครับ มันก็จามเหมือนคนเหมือนกันนี่แหละ
จาม
ครับ อ้าวจามเหมือนคนนะ
จามด้วยเหรออ๋อยักษ์หนะยังไงตา
วัว ขี้มูกออกมันก็จามเหมือนคนเหมือนกัน
ขี้มูกไหล อ๋อ โอเคนะผู้ชมครับ
มันไม่สบายอ่ะ
ไม่สบายแล้วคุณตาให้กินอะไรครับเวลาวัวไม่สบาย
ก็กินอย่างเงี้ยกินหญ้ากินฟางธรรมดานี่แหละปล่อยไปอย่างเงี้ยแหละ
เดี๋ยวมันก็หายเอง
ไม่หาย
อ๋อ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติของมันใช่ไหมครับ โอเคนะผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับคอกวัวบ้านๆนะผู้ชมครับ คุณตาเขามีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำนะครับผู้ชมครับ วัวตัวนี้ข้อดีของมันมีอะไรบ้างครับ
ก็มันเชื่องหน่อยแหละ
เชื่อง
ครับ ไม่ค่อยนั่น
จะคลอดหรือยังครับตัวนี้
ไม่ละ
อีกสักกี่เดือนตา
ไม่ถึงเดือนหรอก
เร็วๆนี้ใช่ไหม
ประมาณเนี่ยแหละประมาณ อาทิตย์นี่แหละอาทิตย์จะถึงนี่แหละ
ครับผมคุณตาคิดว่าตัวผู้หรือตัวเมีย
ผมว่าตัวเมียนะ
ดูยังไงครับตา
ดูเนี่ยแหละดูสะโพกนะ
ดูสะโพก
ดูไอ้ นมเต้านมอ่ะ
ดูยังไงครับตา
เต้านมข้างหลังอ่ะ
มันจะ
จะ น้อยกว่าข้างหน้า
อ๋อถ้าเต้าลมข้างหลัง น้อยกว่าข้างหน้า เปอร์เซ็นต์จะได้ตัวเมียสูงแต่ว่าถ้าเต้านมข้างหลังใหญ่กว่าข้างหน้า
จะเป็นตัวผู้มากกว่า
ตัวผู้
ครับ
อันนี้คือสูตรของเราเอง
ครับผมโอ้ยโอ้ยไปกันแล้วนะ
<laughs> โอเคผู้ชมครับเป็นความรู้นะผู้ชมครับเป็นความรู้นอกตำราแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณตาทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับตา ต้องทำไงบ้างครับถึงจะมีความสุขแบบนี้ตา
เลี้ยงวัวก็มีความสุขเลยเนาะ
ครับ ฝากถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวหน่อยตา
ก็อยากเลี้ยงก็ธรรมดาแหละใครอยากเลี้ยงก็เลี้ยงได้ไม่เห็นเป็นไร
ครับผม
ซื้อวัวสักตัวสองตัวก็ มาเลี้ยงก็ธรรมชาติปล่อยไว้อย่างนี้แหละ
ครับผม
ปล่อยก็เลี้ยงเดี๋ยวก็มีแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ไปเรื่อยๆ
อ๋อ แสดงว่าคุณตาเริ่มต้นจากวัวบ้านเราใช่ไหม
วัวบ้านธรรมดา
แล้ว เปลี่ยนมาเลี้ยงวัวบราห์มันใช่ไหมครับ
ถ้าเขาขายเราก็ซื้อไว้ นี่ก็เขาขายเราก็ซื้อไว้ก่อน
ครับผม
ของผมก็เวลาขายก็ขายไป ถ้ามันโตพอขายก็ขายก็ได้
ครับผม
เนี่ยยัง
ยังเล็กอยู่
เสียดายอยู่
ยังเสียดายอยู่ <laughs> โอเคครับผู้ชมครับเอาตรงนะคุณตายังเสียดายวัวอยู่เนาะ
ครับผม
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ